พลิ้วหลู่ลมโบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งอย่างที่เราพัฒนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล Raise our flag high, sky high, and better pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it the way of ASEAN. อาเซียนเป็นหนึ่งในที่เราพัฒนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล อาเซียนมั่นคงก้าวไกล